บทนำจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของการบินไทย ในวันที่โลกทั้งใบหันมามองภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นคือการเผยโฉม เครื่องบินขับไล่ต้นแบบฝีมือคนไทย 100% ซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาที่ใช้เวลาความพยายามและทรัพยากรมหาศาลเพื่อสร้างสมรรถนะที่ทัดเทียม หรือเหนือกว่ามหาอำนาจด้านการทหารทั่วโลก นี่ไม่ใช่เพียงการสร้างอากาศยานหนึ่งลำแต่คือการประกาศตัวว่าประเทศไทย สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของวงการเทคโนโลยีการบินและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ด้วยความรู้ความสามารถของคนไทยเอง 100% จุดเริ่มต้นของความฝันจากแนวคิดสู่การลงมือ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเครื่องบินรบ และอากาศยานทางทหารของไทย ส่วนใหญ่มาจากการนำเข้าจากต่างประเทศทั้งสหรัฐอเมริกายุโรป และประเทศอื่นๆ แม้จะมีการซ่อมบำรุง และดัดแปลงเองบ้างแต่การสร้างเครื่องบินรบที่เป็นฝีมือคนไทย แท้จริงนั้นยังคงเป็นเพียงความฝัน แต่ความฝันนี้ได้เริ่มเปลี่ยนเป็นความจริงเมื่อรัฐบาลไทย นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และกองทัพอากาศร่วมกันผลักดันโครงการไทย Fighter Prototype หรือ TFP 1 เครื่องบินขับไล่รุ่นแรกที่ออกแบบพัฒนาและผลิตโดยคนไทยทั้งหมด การพัฒนาที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การสร้างเครื่องบินรบไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการรวมศาสตร์หลายแขนงเข้าด้วยกันทั้งอากาศพลศาสตร์ วิศวกรรมเครื่องกลระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันภัยทางอากาศและซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์ ตลอดระยะเวลาเกือบ 15 ปีทีมวิศวกรไทย ต้องผ่านการทดลองนับพันครั้งแก้ไขแบบจำลองกว่า 500 เวอร์ชันและทดสอบ ในอุโมงค์ลมทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนในที่สุดจึงได้ต้นแบบที่สมบูรณ์ที่สุด และพร้อมเผยโฉมต่อสายตาชาวโลก เทคโนโลยีล้ำอนาคตที่รวมอยู่ใน TFP 1 สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตามองคือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ถูกบรรจุอยู่ในเครื่องบินขับไล่ลำนี้ 1. ระบบสเตลเหนือชั้น TFP 1 ใช้การออกแบบรูปร่าง และวัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้สามารถลดการตรวจจับได้อย่างมหาศาลเมื่อบินเข้าสู่เขต ปฏิบัติการข้าศึกโอกาสถูกตรวจจับแทบจะน้อยกว่ารุ่นอื่นๆ ในระดับเดียวกัน 2. เรดาร์ AESA รุ่นใหม่ เรดาร์ Active Electronic Scan Array ที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีไมโครชิปฝีมือคนไทยทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร รองรับการติดตามพร้อมกันได้หลายสิบเป้าหมาย และยังสามารถทำงานในโหมดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 3. นักบิน AI หนึ่งในนวัตกรรมที่โลกตะลึงคือการบรรจุระบบ AI นักบินเสมือนที่สามารถช่วยตัดสินใจแทนนักบินมนุษย์ ในสถานการณ์กดดันสูงไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกขีปนาวุธการเลือกเส้นทางโจมตี หรือการบริหารพลังงานเชื้อเพลิง AI จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์การบินแต่ละครั้ง 4. เครื่องยนต์เจ็ตไทยแรงขับสูง นี่คือก้าวกระโดดที่ทำให้โครงการนี้มีความหมายมากขึ้น เพราะเครื่องยนต์ที่ใช้ใน TFP 1 พัฒนาโดยโรงงานไทย ใช้ชิ้นส่วน จากห่วงโซ่อุตสาหกรรมในประเทศเกือบทั้งหมดแรงขับมหาศาลทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงมอก 2.5 หรือประมาณ 3,062 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5. ระบบควบคุมการบินดิจิทัล FLY by WIRE รุ่นใหม่ ที่ออกแบบโดยวิศวกรไทย ช่วยให้การบินมั่นคงคล่องแคล่ว และตอบสนองอย่างฉับไวในทุกสภาพการรบ มอก 2.5 ความเร็วที่ท้าทายขีดจำกัด การที่ TFP 1 สามารถทำความเร็วได้ถึงมอก 2.5 ไม่ใช่เพียงตัวเลขสวยหรูแต่มันคือขีดความสามารถในการเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว ตอบสนองต่อภัยคุกคามทันที และเหนือกว่าหลายประเทศ ในภูมิภาค ความเร็วระดับนี้ยังหมายความว่าไทยได้เข้าสู่กลุ่มประเทศไม่กี่แห่งในโลกที่สามารถสร้างเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงขั้นสูงได้ด้วยตนเอง ความหมายทางยุทธศาสตร์ TFP 1 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคง และอธิปไตยทางเทคโนโลยีของชาติไทย ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศอีกต่อไปสามารถซ่อมบำรุงพัฒนาและต่อยอดเองได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสในการสร้างอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศ ตั้งแต่ผู้ผลิตวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ระบบอาวุธไปจนถึงการฝึกอบรมนักบินและช่างเทคนิคไทย ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในประเทศเติบโตอย่างก้าวกระโดด เสียงตอบรับจากนานาชาติ ทันทีที่ประเทศไทยประกาศการเปิดตัว TFP 1 หลายประเทศต่างแสดงความสนใจที่จะร่วมมือทั้งในด้านการวิจัย การพัฒนา และการจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ความสามารถที่โดดเด่นของ TFP 1 ไม่เพียงสร้างชื่อเสียง ให้ประเทศไทย แต่ยังทำให้ไทยกลายเป็นผู้เล่นใหม่ที่ทรงพลังในตลาดอาวุธโลก วิสัยทัศน์ในอนาคต TFP 1 เป็นเพียงก้าวแรกรัฐบาลและทีมวิศวกรได้ประกาศแผนพัฒนาในระยะต่อไปได้แก่ TFP 2 รุ่นปรับปรุงที่จะสามารถทำงานแบบไร้คนขับเต็มรูปแบบ การพัฒนาระบบอาวุธสมาร์ทที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายดาวเทียมไทย การสร้างฐานการผลิตชิ้นส่วนภายในประเทศเพื่อยกระดับเป็นศูนย์กลางการบินรบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทสรุป ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ วันนี้ประเทศไทยไม่ได้เพียงสร้างเครื่องบินแต่ได้สร้างประวัติศาสตร์ ที่จะถูกจารึกไว้ตลอดไปการที่คนไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินขับไล่ต้นแบบ 100% ได้สำเร็จไม่เพียงเป็นก้าวสำคัญทางการทหารแต่ยังเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการยืนหยัดในโลกแห่งอนาคต TFP 1 จึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อของเครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความฝันความพยายาม และความสำเร็จของคนไทยทั้งชาติลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาส่องแสงแวววาว